อยากขออะไร แค่จุดธูปแล้วนึกถึงกู เรียกแค่ปู่ก็จะสำเร็จ หลวงปู่เมฆ วัดลำกระดาน วันนี้ค่ะเรามีตำนานเรื่องเล่าความขลังต่างๆเกี่ยวกับพระอาจารย์ ที่ชาวบ้านนับถือกันมาอย่างยาวนานซึ่งก็คือ หลวงปู่เมฆ วัดลำกระดาน ท่านร่ำเรียนวิชาต่างๆมากมาย อีกทั้งยังช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องต่างๆ เรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของท่านจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาศึกษาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน ท่านมีนามเดิมว่าเมฆสิทธิราชา เกิดเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2449 ซึ่งตรงกับในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 พื้นเพเป็นชาวกรุงเทพ แขวงมักกะสัน เขตราชเทวี เป็นบุตรของนายเพิ่มและนางบุญสิทธิราชา เมื่อท่านอายุครบ 15 ปี ซึ่งตรงกับปี 2464 ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดทัศนารุณสุทธริการาม หรือวัดตะพาน ซึ่งอยู่ถนนราชปารภ ดินแดง แขวงมักกะสัน เขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร โดยมีหลวงพ่อนิด เจ้าอาวาสในสมัยนั้น ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์และได้อุปสมบทต่อเป็นพระภิกษุที่วัดตะพานเรื่อยมา หลวงปู่ท่านได้ศึกษาสมถวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนพุทธาคมต่างๆ รวมไปถึงการศึกษาตำรายาแผนโบราณ จากหลวงพ่อนิดวัดตะพาน และยังได้ศึกษาเกี่ยวกับตำรายาต่างๆจากหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดอยุธยา ซึ่งหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ได้เชิญหลวงปู่เมฆไปร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลอยู่บ่อยครั้ง ล่วงเลยมากระทั่งอายุ 25 ปี ซึ่งตรงกับปี 2474 ซึ่งอุปสมบทครบ 10 พรรษา ท่านจึงได้สึกออกมาและมีครอบครัว แต่ท่านก็ยังไม่ได้ละทิ้งวิชาต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมา ได้ศึกษาเพิ่มเติม ทั้งทางด้านพุทธาคมต่างๆ และศึกษาเกี่ยวกับยาแผนโบราณเพิ่มเติม โดยออกเดินทางไปทั่วทุกสารทิศ ทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งท่านได้สนใจในวิชาการทำสีผึ้ง และวิชาการทำปลัดขิกเป็นพิเศษ ซึ่งโดยในการทำวัตถุมงคลของท่านแต่ละครั้ง จะอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือเป็นครูบาอาจารย์ด้วยทุกครั้ง ได้แก่ท่านพ่อกริก และหลวงพ่อเหลือ แห่งวัดสาวชะโงก หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ หลวงพ่อลีวัดอโศการาม หลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่า สมเด็จโตวัดระฆัง หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อนิดวัดตะพาน สมเด็จในกรมหลวงชุมพรจึงสำเร็จ หลวงปู่เมฆ ท่านคอยรักษาช่วยเหลือชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณไสยหรือการรักษาโรคต่างๆ จากตำรายาแผนโบราณที่ได้ร่ำเรียนมา แถวบริเวณซอยรางน้ำ แขวงถนนพญาไทเขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในนามหมอเมฆจนมีชื่อเสียงโด่งดัง ไปถึงฝั่งพระโขนง เมื่อหลวงปู่เมฆอายุได้ 62 ปี ซึ่งตรงกับปี 2512 หลวงปู่เมฆได้ทำการอุปสมบทเป็นพระภิกษุอีกครั้ง ที่วัดนังคันจันตรี หรือวัดคลองเจ็ด ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยมีพระครูพิทักษ์ถันสาร หรือหลวงพ่อตุ้ย วัดนังคันจันทรีเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อชิด วัดแจ้งลำหิน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หรือคู่สวด พระครูสุวรรณพัฒนกิจ หรือหลวงพ่อทอง สัจจวโร วัดลำกระดานเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หรือคู่สวด โดยมีขุนพุ่มค้ำประกันในการบวชให้ แล้วมาจำพรรษาที่วัดลำกระดาน โดยได้รับฉายาว่าสัจจาสโพ มีเรื่องเล่าอยู่ว่าครั้งหนึ่ง ในงานประจำปีนมัสการหลวงปู่เมฆ คุณเรนูฮิรายามา สาวไทยชาวเมืองพิจิตร แต่งงานกับหนุ่มคริสเตียนชาวญี่ปุ่น พักอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ได้มาบุญขอลูกกับหลวงปู่เมฆ งานปีนี้คุณเรนูได้กลับมาอีกครั้งกับทายาทที่อยู่ในครรภ์ พร้อมด้วยโชคดีสองชั้น เมื่อตอนตั้งท้องใหม่ๆ ปรากฏว่าเป็นท้องนอกมดลูก ซึ่งเด็กในท้องไม่มีโอกาสรอด คุณเรนูได้ฝนประหลัดขิก ที่ท่านอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สร้างไว้ มอบให้ไปกินกับน้ำ ผลคือเด็กได้เคลื่อนกลับเข้าไปอยู่ในมดลูก สร้างความแปลกใจให้กับคณะแพทย์ชาวญี่ปุ่น ทุกวันนี้สามีชาวญี่ปุ่นของคุณเรนูห้อยเหรียญหลวงปู่เมฆอย่างเต็มภาคภูมิ ลืมไม้กางเขนไปเลยค่ะ ท่านอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่เมฆ เพราะท่านจะทำอะไรก็ขอบารมีของหลวงปู่ทุกครั้ง หลวงปู่สั่งไว้ว่า ถ้าจะนึกถึงกูให้จุดธูป5 ดอก ถ้าจะบนให้จุดธูป9 ดอก แต่มึงนึกถึงกูเรียกปู่ก็จะสำเร็จ รูปของกู ของของกูไม่ต้องเสกไม่ต้องทำก็สำเร็จแล้ว หลวงปู่เมฆสัจจาสโพ ท่านได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2534 เวลา 6:45 น.รวมสิริอายุได้ 85 ปี ปัจจุบันสังขารหลวงปู่เมฆบรรจุอยู่ในโลงแก้วที่วัดลำกระดานจนถึงปัจจุบัน ในอดีตหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานได้สร้างปลัดขิกซึ่งมีสรรพคุณในตัวคือรักษาพิษงูอาการอื่นๆเช่นอาการปวดท้องประจำเดือนรักษาพิษแมลงกัดต่อยซึ่งเป็นภูมิปัญญาโดยผสมผสานระหว่างพืชสมุนไพรกับเครื่องรางของขลังของหลวงปู่เมฆ ทำให้พกพาไปไหนได้สะดวกซึ่งจะทำให้รักษาได้ทันท่วงทีเพราะมีปลัดขิกของหลวงปู่เมฆติดตามตัวไปตลอดเวลาและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องน่าอัศจรรย์ของหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานที่ท่านแนะนำรูปของกูไม่ต้องเสกไม่ต้องทำก็สำเร็จ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะบางเรื่องอาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และมีของศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งอย่างค่ะเป็นปลัดขิกของหลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน เจ้าของตำรับปลัดกันงู หลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน เริ่มแรกเดิมทีหลวงปู่ท่านก็ไม่ได้สร้างปลัดเอาไว้ในทางอื่นใด นอกจากกันเขี้ยวงา เพราะแถววัดเมื่อสมัยก่อนมีงูเห่าชุกชุม หลวงพ่อจึงได้ทำปลัดเพื่อแจกจ่ายสำหรับให้ชาวบ้านลูกหลานได้พกติดตัว แต่เนื่องจากปลัดของท่านมีคนเอาไปใช้แล้วเกิดผลทางแคล้วคลาดสูง จึงเป็นที่เสาะหากันมาโดยตลอดใครไปกราบท่านก็มักจะได้รับทีละเป็นกำกำและหลวงพ่อท่านก็จะไม่จารอักขระใดๆลงบนปลัดแม้แต่ตัวเดียวท่านบอกว่าการลงอักขระที่กระจูเป็นการไม่สมควร ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ช่วยกันเหลาไม้ไว้ทำปลัดขิก โดยปลัดของท่านใช้ไม้เขยตาย ลักษณะของปลัดขิกของท่านไม่สวยแกะง่ายๆงานหยาบๆไม้เขยตายเป็นวัตถุอาถรรพ์ท่านให้พกติดตัวหรือคาดเอวท่านไม่ให้แขวนคอวัดลำกระดานตั้งอยู่ที่ถนนนิมิตรใหม่แขวงสามวาตะวันออกเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร เมื่อก่อนเป็นเขตมีนบุรีเป็นทุ่งนาป่าหญ้างูเห่างูสามเหลี่ยมและงูจงอางชุกท้องที่นิยมบูชาปลัดขิกของท่านมาก โดยให้พวกเด็กๆทั้งหลาย ผูกติดเอวไว้กันพวกสัตว์มีพิษทั้งหลายเช่นงูและตะขาบ ต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อๆกันมาจึงเท็จอยู่ที่วิจารณญาณค่ะ ชาวบ้านเขาว่าปลัดขิกของท่านศักดิ์สิทธิ์นัก เด็กๆแถวนั้นไม่กลัวงูกันเลย อย่างเช่นงูเห่า แถมยังเอาไม้ไปเขี่ยงูเล่นซะด้วย เด็กผู้ชายบางคนซนจัดตีงูตายไปบ้าง ก็มีเขาเล่าว่า ถ้าเอาปลัดขิกหลวงปู่เมฆแหย่ใส่งู งูจะหมอบกลัว และไม่กล้าทำร้ายเรา เคยมีลูกศิษย์ของท่านโดนลอบยิง ขณะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ก็ปรากฏว่ายิงไม่ออก และรถมอเตอร์ไซค์ได้ล้มลง ผู้ขี่มีแผลถลอกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และหญิงสาวคนหนึ่งก็ได้ผูกปลัดขิกเอาไว้ที่เอว ขณะกำลังเดินเข้าซอยตอนกลางคืน แล้วก็มีโจรมาดักจี้ โจรเห็นว่าเป็นผู้หญิง เลยลงมือปลุกปล้ำ หญิงสาวได้อาราธนาขอให้ปลัดขิกคุ้มครอง ปรากฏว่าเมื่อถอดเสื้อผ้าออกมา โจรมันเห็นเป็นผู้ชายจึงตกใจวิ่งหนีไป ชาวบ้านที่เป็นอิสลามคนหนึ่ง เอาปลัดขิกผูกเอวเด็ก แล้วโยนเด็กลงน้ำ แต่เด็กกลับไม่จมทั้งๆที่ว่ายน้ำไม่เป็น ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าร้านตลาดละแวกนั้น และละแวกใกล้เคียง ก็จะมาขอบูชาปลัดขิกของท่าน เขาว่าค้าขายดี จริงๆแล้วในปัจจุบัน ยังมีอีกหลากหลายอาจารย์ที่เก่งในเรื่องของการทำปลัดขิก หนึ่งในรายชื่อคณาจารย์เหล่านั้น มีชื่อของหลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน คนท้องที่ที่นิยมบูชาปลัดขิกของท่านมาก โดยให้พวกเด็กๆทั้งหลายผูกติดเอวไว้ กันพวกสัตว์มีพิษทั้งหลาย อย่างเช่นงูและตะขาบเป็นต้น คาถาบูชาหลวงปู่เมฆ ต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหังเมโค สัจจาสโพ นามเต ประสิทธิเม เอหิอะโห นะโมพุทธายะ พุทธสังมิ นัชชาลิติ อุอากสะ มิเตพาหุหติ อะหังวันทามิ สัพพทา สัพพลาพัง ประสิทธิเม จุดธูปบูชาหลวงปู่5 ดอก จุดธูปขอพร9 ดอก